สถานที่แห่งหนึ่งต่อจากภาคหนึ่ง ฮะฮะฮะ ฮะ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 แล้วนี่อะไรเคสเหรอ อืม อ่าเอ๊ะ เออเออทำอะไรอ่ะเออพอดีฉันลืมตัวพอดีฉันแค่ยนว่าเรามันทำอะไรตัวเนี้ย อ๋อเราน่าจะต้องมาแสดงให้เด็กดูแล้วทำไมฉันมีไมโครโฟน เออ ฟอสซี่เอออืม อืม ทำไมฉันเพิ่งตื่นเนี่ยไปดีกว่า เฮ้ยเพื่อนทำอะไรกันอยู่ ไง แกสบายดีไหม เอ้ย ถามอะไรแปลกๆก็ใช่ไง ก็แค่ฉันอยากดูอยู่ในร้านคน อืมน่าจะใช่ ฮะ อืมออกได้ไหม จับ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 อ่ะ โอ้ยอันนี้ก็มีฝุ่นเออ ฮะ อืมนั่นมันยามใช่ไหม อืมน่าจะใช่ เราไปที่อื่นดีกว่า ต่อมาอีกไม่นาน ฮึ ฮึฮึ ฮึ เอ๊ะ ไม่เป็นไรเพื่อน เออคิดว่าเรามาทำอะไรกันตัวเนี้ย เออใช่ใช่ใช่เรามาทำอะไรกันตัวเนี้ย ใช่ นั่นยามหลบก่อนเออ อืมวันนี้ มี อะไรอยู่ไหมนะ เปิดไฟฉายนะฮีฮีฮีอ้ายยาโอ้ยโอ้ยสวมหน้ากากก่อนฮึ ฮึ ฮึ เดินเข้าไปดีกว่า ว่าไง นายพอรู้ทางออกไหม อ่ะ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  โอเคฉันคงไม่ถามฉันถามอีกรอบหนึ่งเออ จมูกฉันมีเสียงด้วยอ่ะ เอ๊ะ โอ้ยฉันเจ็บ แกต้องตายเราเล่นอ๋อ โอ้ยเดินกลับไปดีกว่า อืม อืม มีอะไรเกิดขึ้นไหมว่า โอ้ยก็ไอ้ยามนั่นมันเอาไฟฉายมาทุบหน้าฉันน่ะโอ้ยโคตรเจ็บ อืม ฮิ ต่อไปตาฉันมัน ก็ได้ อืมอืม อืม เฮ้ย ฉันปวดหัวกับแกซะเกินไอ้ฟอสซี่ อืม มีใครอยากไปกินพิซซ่าไหม เฮ้ย โอ้ย ฉันไปก็เองก็ได้ หึ เฮ้ย อืม อืม ห้องปริศนา น่าสนใจดีนี่ห้องเนี้ย อืม มองซ้ายมองขวาไม่มีใครเห็น อืม คิดว่าน่าจะมีอะไรนี่แหละ คน คนน่าจะเป็นทางออกชึบ เปิดเข้าไป เออ เออ เบาๆ โอเค เออ อะ อะ มีใครอยู่ในนี้ไหม โอ้ยเฉียบแล้ว ตุ่ม อืม โอ้ย แกอยู่ไหน ออกไปยัง ออกไปแล้ว อืม ทำไมแกต้องทำปลาเสียดันด้วย โอ้ย ปาดฉันไง เราคิดว่าเราต้องเอาอะไรมาอุดปากแกหน่อย เพราะว่าตอนนี้ปากแกพันแล้ว ก็ใช่ไง เฮ้ย ไอ้ฟอสซี่ เออ เขาได้ยินเราเหรอ โปรดติดตามตอนต่อไป